ฮัลโหล สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV กันนั่นเอง <laughs> ซึ่งวันนี้นี่เราก็จะมาเล่น skin ของเกอิชากันนะครับผมซึ่งมันมานานมากเลยตั้งแต่วันฮาโลวีนและอีหอยไม่ได้ลงสักที ชื่อว่าราตรีรางเรือนนะครับผมเป็น skin ฮาโลวีนที่แบบว่าอุ๊ยสวยที่สุดแล้วของเกอิชานะฮะอู้ดูดิมีความเป็นแบบขนนกมีความเป็นปะการังเต็มหัวอุ๊ยนี่ไงร่างที่เป็นผีโอ้โหสีขาวนวลเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองเล่นนางกันไม่รู้ว่าเราจะเก็บสีได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเก <laughs> อู้ดูตรงนั้นสิมีแต่ผู้หญิงทางนั้นเลยเต็มไปหมดโอ้ไม่ใช่ดีมีกระเทยอยู่คนหนึ่งอู้ map ความทรงจำของลีโอ map ความทรงจำของลีโอนี่น่าจะสู้ได้หรือเปล่านะอุ้ยเขาเปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้วว่าผู้ชายเก่งเวอร์ผู้ชายเก่งเก่งโอ้จะบอกว่าไม่ได้เล่น IdentityV มานานมากเลยนะครับอะไรอะบอลกันฮันเตอร์แมรี่อะไรอะมึงจะเอาบอลบวกปืนแล้วก็มาเป็นแมรี่เลยเหรอโอ้ my god บ้าบอที่สุด มึงบังอาจว่าลูกสาวฉันใช่ไหม ลูกสาวคนที่สองจัดการมาเลย ได้ค่ะคุณพ่อ เกมเริ่มแล้วครับผม ความทรงจำของลีโอวิจะบอกว่า skin นี้เนี่ยของ EC นี่คือสวยมากเลยนะ สวยจริงๆเลยแหละ เอาละเดี๋ยวเราเดินไปที่เรียบร้อย คือจะบอกว่าเปิ้ลไม่ได้ซื้อเครื่องประดับนางนะ คือเปิ้ลซื้อแค่ชุดมันเองอะโดยใช้เกลือซื้อเอาอุ้ยขอดูหน่อยสิมีคนตรงนั้นหรือเปล่าเฟี้ยวเอาเฮ้ยกันจินี่แน่อุ้ยอีหอยตีไม่โดนไงนี่แน่ตีดักไม้ไปก่อนหนึ่งทีเฮ้ยฉันจะเอาไม้ตีนะอย่านะอุ้ยโอ้โหกระเด็นอีเวนได้นี่แน่ตีแม่งละเอียยังไงไงมึงนี่แน่ง้างตี <laughs> อย่ามาริอาจเล่นกระสีนะมานี่เลยค่ะบางกี้นี้มันเจ็บมากเลยนะที่ปาลูกบอลใส่ฉันน่ะมาเลยมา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  <laughs> นั่งลงไปเลยค่ะ1 EA นี่แน่นั่งลงไป <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าไปเฝ้าข้างบนก่อนนะฮะเฮ้ยจะบอกว่าร่าง EP เนี่ยคือสวยมากเลยนะสีขาวนวลเชียวถ้ามีเครื่องประดับนี่กูเสร็จแน่เลยขอดูหน่อยซิว่ามีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีใครไหม ต้องรอนะเนี่ยแต่หูเด้งนะ มันต้องมีคนมาแน่เลยเชื่อปะนั่นไงนั่นไงเจอแล้วยังไงอีแพทริเซียมึงนี่แน่ขอตีหน่อยหนึ่งทีแพทริเซียแพทริเซียหรอมา <laughs> ไม่หนีอุ้ยอ๋ออุ้ยปลาไม่โดนนี่แน่ปลาไม่โดนก็โดนตบไปดีวายคลานเริ่มลุกคุกคลานยังไงอีตัวหนึ่งอยู่ไหน อีแพทริเจีย เฮ้ยอุ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ย บังอาจมากนี่เนี่ยปลาลูกบอลยังไงมึงอุ้ยอย่าหนีนะอุ้ยโอ้โหโดนสาบอีเวนอุ้ยกูไม่ตามก็ได้มานี่อีกันจิมึงต้องโดนกูตบนะคะนี่เนี่ยนั่งลงไปเลย <laughs> วายกันจิบินแล้วล่าสุดบินเก่งเดี๋ยวอีแพทริเซียอยู่ไหนเมื่อกี้นี้ อยู่ไหนนะ มาเล่นกับสีหน่อยเร็วเฮ้ยปาลูกบอลก่อนอีเวนปาลูกบอลเล่นอยู่ไหนนะนั่นปาหรือเปล่านี่แน่ปะอุ้ยมีรอยเท้าด้วยยังไงใครเอ่ยโอ้ไปนู่นแล้ววะใครวะอีนั่นก็เชื่อมเครื่องเก่งเหลือเกินยังไงอีนั่นใครนะวีปิวอ๋อ อีลักกี้กายกระเทยมึงยิงเมื่อกี้นี่มึงบอกว่ามึงจะเอาบอลกับปืนมาปาใส่แมรี่ใช่ไหมกูเล่นเกอิชาค่ะยังไงฮือโดนตบไปเลยยังไงมายังไงครับยังไงมานี่ขอปาหน่อยนี่เนี่ยพุ่งไปหาแบบรวดเร็วยังไงจ้ายังไงฮือหนีเก่งหนีเก่งล้มลุกคลุกคลานเก่งมึงหนีกูไม่พ้นหรอกอีเวนยังไงมึงเฮ้ยพุ่งไปหาก่อนวีดปิ้วยังไงมึงต้องโดนนี่เนี่ยอุ้ยโอ้โหตีพลาดโอ้ยอะไรวะเนี่ยมึงต้องโดนกูมองเก่งมองเก่งไงอุ้ยโอ้ยโอ้โหอีหอยโดนปืนยิงโอ้ยมึงนี่แหลกใช่ไหมเฮ้ยมึงนี่นะยังไงเฮ้ยมึงนี่ซ่าใช่ไหมเฮ้ยนี่แน่อีเวนซ่าเก่งใช่ไหมเฮ้ยบังอาจมากเลยเนี่ยลูกเล่นเก่งนะมึงเนี่ยมึงมานี่มานั่งลงไปเลยนี่แน่นั่งลงไป มาเลยครับยังไงมีใครจะมาช่วยอีกไหมหูเด้งด้วยประเด็นเฮ้ย ใครเอ่ยขอดูหน่อยสิอ้าวอีนี่นี่นายังไง นี่ในอีเวนอุ้ยตีไม่โดนอุ้ยโดนอุ้ยมันช่วยเก่งช่วยเก่งงั้นหรอขอตีหน่อยหนึ่งทีมาอีลักกี้กายกูไม่ปล่อยให้มึงหนีไปได้หรอกยังไงพุ่งมาหาแล้วก็ตีหนึ่งทีค่ะวายลมลุกคลุกคานเก่ง มานี่เลยค่ะคุณลักกี้กายมาหากับสีดีกว่านะ มานั่งตรงนี้กันดีกว่า นี่แน่นั่งลงไปอ้าวแพทริเซียอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> หนีไปไหนแพทริเจียแพทตาเจียจะหนีไปไหนจ๊ะสาบเก่งอุ๊ยโอ้โหพุ่งหนีไม่โดนพุ่งไม่โดน หนีไปไหนจ๊ะนี่แน่มาเคิบคลานก่อนเอ๊ะนั่นไงฉันว่ามันต้องอยู่ตรงไม้แน่ๆเลยยังไงมึงนี่อีเวนโดนตบไปดีวายโดนตบไปเลยพังไม้ด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาอยู่อุ้มอีแพทริเซียตรงนี้แล้วก็เอานางมานั่งตรงนี้ดีกว่าลักกี้กายบินเรียบร้อยแล้วโอเคแพทริเซียนั่งตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันได้ยินเสียงด้วยอีผู้หญิงฟาโรห์อยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ วางก่อนอีเวนดีนั่นอยู่ไหนนะอุ้ยนี่ไงมึงบังอาจมากเลยนะอีเวนไม่ต้องทำตัวปัญญาอ่อนแถวนี้มาเลยอีฟาโรเลดี้มึงมาคิดบัญชีกับกูเดี๋ยวนี้นะจะหนีไปไหนนี่แน่ปาไปก่อนครับผมหนึ่งยังไงขอครืบคลานไปก่อนนี่แน่ อ้าวหนีไม่พ้นหรอกแกนี่แน่อีเวนหนีไม่พ้นหรอกดีมาเดี๋ยวเราไปอุ้มแพทริเซียกันต่อแพทตาเซียอยู่ไหนกันจะเอ้ยขอไปด้วยคนหนึ่งสิโอ้ยมันอุกแล้วว่ามันลุกแล้วยังไงเฮ้ยอย่าหนีนะประเด็นคือมี3บงด้วยอย่าหนีนะอีแพทริเซียอุ้ยโอ้โหอีหอยโดนสาบเฮ้ยมึงต้องโดนยังไงโดดลงมาก่อนอีเวนจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนเดี๋ยวก่อนมานี่เลยขอตีหน่อยอุ้ยอีหอยไม่โดนยังไงมึงเอ้ยนี่แน่ตีไปก่อนหนึ่งทีอ้าว ยอมแพ้กันหมดเลยกูยังไม่ทันได้อุ้มเลยนะมึงรีบยอมแพ้ทำไมก่อนนะโอ้ยกำลังเล่นมันๆเลยเนี่ยโอ้โห อย่างน้อยเนี่ยสีก็ได้เก็บสีนะครับผมดีมาก เป็นไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin ของมิชิโกะนั่นเองนะครับจะบอกว่า skin นี้เนี่ยสวยเลยทีเดียวนะครับถ้าใครไม่ซื้อเนี่ยก็ รอมันกลับมาก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันวนกลับมาขายอยู่แล้วเนาะโอเคยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย ไม่ สวยงามสวยงามจริงๆเลยสวย